โคตรได้ feel เลย สุดๆอะลุยครับ
3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะคะ ต้มน้ำกันเลย
โคตรดี ความฉ่ำที่แท้ทรูมา
ยังไงดี
ตวัดมันลุยเลยครับ
บอกแล้วอร่อยถอดเสื้อแล้วตอนนี้ สิ้นลายซะแล้ว
ร้านนี้นะฮะเราจะมากินกันเนี่ยแต่ปี 1983 โคตรดังอ่ะคิวยาวมากจะได้กินไหม
นี่ขนาดฝนตกนะ
เอามาไปต่อกันหน่อยดีกว่า
ยืนรอคิวยาวก็ไม่หวั่นนะคะเพราะว่า
นี่ฮะ
ใกล้เปิดตัวแล้วนะคะ
ต่ออยู่ครับ
แล้วหลังจากต่อคิวเราก็ได้โต๊ะแล้วนะคะสิ่งที่เรากินก็คือ
ใช่ครับมา นี่ต้มเล้งเกาหลีนะฮะอันนี้โอ้โห
ร้านนี้เขามีเมนูนี้เมนูเดียวเลยนะ
ใช่แต่แบบเด็ดมาก
ก็คือเล็กกลางใหญ่ว่าไป
ถูกต้องนี่ ใครชอบแทะนะฮะสายแทะมา โดนกัน เอาน้ำราดหน่อยนะโคตรได้เลยอ่ะโอ้โห
โหร้อนระอุ
มาลุยฮะ
กับอากาศเย็นที่ฝนตกเป็นไงโอ้โหร้อนยังไม่ทันจะกัด
ร้อน ร้อนมาก
และร้อนมาก
นุ่มมากอร่อย
เขามีเส้นอยู่ข้างในด้วยใช่ไหม
เฮ้ย ไม่มีฮะเป็นหมูอยู่นี่เดียวเลยป่ะ
งั้นเดี๋ยวต้องสั่งเส้นเพิ่ม
เฮ้ยว่าดี เล้งล้วนๆกับมันนี่ไงมีหัวมันให้
ทำไมคะ ใช่เขากินมันกัน
เช้าอากาศแบบ8 องศานะฮะได้แบบนี้โคตรดีเลย
วันนี้อากาศเย็นมากเพราะฝนตกด้วยโอ้โหลื่นพื้นไหม
จริง เล่นเปิดเล่นเปิด นี่ค่อยๆฉีกออกมา
นี่
ข้าวสวยร้อน
อย่าคิดว่าคนดูหิวอย่างเดียวนะเพื่อนเราที่นั่งอยู่เนี่ยก็หิวมากแต่ว่า
ๆใช่ ขอถ่ายก่อน นี่ราดไปเป็นข้าวโอ้โหโคตรได้เลยมา อย่างเด็ดลุยครับ
ถึงคิวอาจจะยาวแต่ว่าคิวมันรันไปเร็วนะเพราะร้านเขาใหญ่ โอ้โหดูดิ
จะบอกทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
นี่เขาจิ้มน้ำจิ้มด้วยสิอยากให้ลองจิ้มน้ำจิ้มเขาอยากรู้ว่าเป็นยังไง
น้ำจิ้มเขาใช่ไหมฮะมาพูดนะมาน้ำจิ้มเขาอยู่นี่
ครับ เอามาลองจิ้มเนี่ยน้ำจิ้มหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะลองจิ้มดูซิ
ใช่ไฟ ตกโอเค นี่น้ำจิ้มเขา จิ้มดูรสชาติเป็นยังไงจะได้รู้ แฮะมันจริงๆลุยครับ
เค็มๆอะไร
เปรี้ยวๆหวานๆใช่
อ้าวพี่เป็นหวานเหรอ
แต่อร่อยมากเลยอ่ะ แล้วเนี่ยดูมันนะซุปมันนี้
อื เอออย่างเงี้ยแหละ
โคตรได้อ่ะ ดูเลิศมากประเสริฐศรีมาก เล้งนี่แท้มันจริงๆเดี๋ยวต้องใช้มือโบ้ยแล้วใช้มือลุยแล้วทำนี้ก่อน มา โอ้โห
โอ้โหร้อนแล้วอุขนาดนี้ใช้มือไม่น่าไหว
เช้าๆได้แบบนี้โคตรดีเลย ลุยฮะ มันมาก นี่
มันจะจับไว้เหรอ
ไหว แหกมาอย่างนี้เลย
โอ้โห มันฉีกง่ายกันเลยเหรอ
ฉีกง่ายมากครับ
แง้มเลยเหรอ
แทะเลยแง้มเลย
เดี๋ยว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 
มาจะแง้มแล้วฮะ
แง้ม
จะแง้มแล้วอันนี้
ให้ดูก่อนให้ดูยั่วยั่วยั่วก่อนเอาแง้มเลยค่ะ
ลุยฮะ
แต่งตัวแน่นมากินเล้งนั่น
อย่างนี้ กินเล้งต้องฉีกท้ายแบบนี้เลยถึงจะได้ อย่างมันอ่ะ
อือหือมันจริงมันจริงอะไรจริง
พูดได้
แล้วอย่างเกาหลีแน่นอนนะคะเขาจะมีเครื่องเคียงต่างๆมาให้เรา
นี่ดึงออกมาแยกๆ
โอ้ยเธอไม่รู้สึกร้อนอะไรบ้างหรอ โอป้ากินได้ทั้งหม้อเอาจริง ใช่ไหมคะ
ใช่รอเส้นมา
อือหืองานสาวเส้น
โอ้ยงานเส้นต้องมานะฮะมา ถึงถิ่นเขาแล้ว ลุยครับ
น้ำเดือดปุดๆแต่โอป้าไม่ร้อน และหม้อใหญ่ของเราก็มานะคะเมียสั่งไม่ถูกใจอ่ะ
โอ้หม้อเล็กไม่สมศักดิ์ศรี
เมียสั่งไม่ถูกใจหม้อเล็กไปอ่ะ
ไม่ถูกใจเลย ใช่หม้อใหญ่เนี่ย40,000 วอนนะฮะแต่บอกเลยว่าแทะโคตรมัน 46,000ใช่ไหม
46,000 หม้อกลาง 34,000หม้อเล็ก 29,000
เฮ้ยแทะมันมากๆนี่เต็มๆกระดูกเน้นๆแบบนี้ใส่จัดไป แล้วก็โอ้โหดู
เขาทำได้เข้าเนื้อเนาะ
เอาน้ำราดซะหน่อย
ได้สิจะได้ฉ่ำ
โอ้โหส่วนนี้ ความฉ่ำแท้ทรูมา
ยังไงดี
ตวัดมันลุยเลยครับ
บอกแล้วอร่อยถอดเสื้อแล้วตอนเนี้ย สิ้นลายซะแล้ว เมี่ยวแล้วนะ
อื
เธอจะหักเลยเหรอระวังระวังกระเด็น
อย่างดี ตัวดี
โอ้โห
เนี่ย มันดีมากๆ
โอ้โห กินยังไงให้เลอะทั้ง10 นิ้วนะคะนี่คือวิธีการ
10 นิ้วพนมเนี่ยอ๋อโอเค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 
พอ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 
ไปสุดไปสุด
เนี่ยคนเราคิดว่าเธอกลัวฉันหมด
ดู
เลอะปากเอาไว้ก่อนแล้วกันกินก่อนอีกข้างนึงค่ะคุณ
เนื้อ มันมาก เอาต่อ
ชิ้นสุดท้าย
ทีเด็ดจริงๆนะฮะมาเกาหลีเช้าๆหรือเที่ยงๆก็แนะนำมาร้านนี้สุดยอดมากครับโคตรอร่อยเป็นเล้งที่แบบสุดจริงๆเชฟครับ
รายละเอียดในแคปชั่นค่ะ